กาญจนบุรี สองชายฉกรรจ์แต่งกายคล้ายตำรวจ ทำทีประสบอุบัติเหตุเก๋งชนจักรยานยนต์ หนุ่มขายน้ำเต้าหู้ขับมาพบ ถูกกระชากลงจากรถ ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำร้าย ก่อนสู้กันอุตลุด แต่สุดท้ายถูกมัดมือมัดเท้าอุ้มขึ้นรถ แต่ฉวยจังหวะหลบหนีได้ ตำรวจไล่ล่าข้ามหลายอำเภอ แต่ยังลอยนวล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เพจของบุคคลที่ใช้นามว่า กาแม ได้นำคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ ความยาว 24 วินาทีเศษ มาโพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊ก โดยในคลิปเป็นของชายฉกรรจ์ที่แต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจำนวน 2 คน โดย 1 คนแต่งตัวเต็มยศ อีก 1 คนแต่งตัวครึ่งท่อน โดยชายทั้งสองกำลังรุมทำร้ายร่างกายชายวัยรุ่นที่ไม่ได้สวมเสื้อนุ่งกางเกงยีนขาสั้นเพียงตัวเดียว และที่สำคัญ 1 ใน 2 ชายฉกรรจ์ได้นำเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตตามร่างกายของชายวัยรุ่นหลายครั้ง จากคลิปสามารถมองเห็นแสงประไฟอย่างชัดเจน โดยในเพจระบุเอาไว้ว่า ฝากเตือนภัย พี่คนนี้ถูกจี้ที่ #ดอนกลางพระแท่น คนร้ายขับรถขวางถนน วงเล็บ รถเก๋งสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ทราบรุ่นและยี่ห้อ วงเล็บ และจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน ก่อนแสดงตัวเป็นตำรวจเก๊ พอพี่คนนี้ลดกระจกให้ ก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อต ก่อนจับมัดมือมัดเท้าลากขึ้นรถ ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำร้ายร่างกาย จนมาถึงสี่แยกไฟแดงอนุชน จึงดิ้นลงรถมาขอความช่วยเหลือ ตอนนี้พี่เขาถึงมือตำรวจแล้ว แต่คนร้ายได้ขับรถหนีมุ่งหน้าขึ้นตัวเมืองกาญ ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่า ต่อมาบุคคลที่ใช้นามว่า ป๊อปอาร์เซนอล ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ตำรวจปลอม ตอนนี้ผมปลอดภัยแล้วนะครับ มีแต่รถที่ยังไม่เจอ ตอนนี้มันถอดแผ่นป้ายทะเบียนและ GPS ออกแล้ว ใครพบเห็นรถคล้ายแบบนี้ โปรดติดต่อมาด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองโพสต์มีผู้เข้าไปแสดงความเป็นห่วงกันเป็นจำนวนมาก และจากการตรวจสอบทราบว่าบุคคลที่ใช้นามว่า ป๊อปอาร์เซนอล เป็นคนเดียวกันที่ถูกสองชายฉกรรจ์ที่แต่งตัวคล้ายกับตำรวจ มาทำร้ายร่างกายด้วยการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า และมีอาชีพขายน้ำเต้าหู้ อยู่ที่บ้านดอนกลาง หมู่ 9 ตำบลดอนชะเอม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ชื่อจริงคือนายจีรวัฒน์ ชำนาญเวช อายุ 25 ปี เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ แต่มาพักอาศัยอยู่บ้านเช่าเลขที่ 125/39 หมู่ 16 ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปพบเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งนายจิรวัฒน์เปิดเผยว่า หลังจากที่ตนเก็บร้านขายน้ำเต้าหู้แล้วเสร็จ ตนจึงขับรถยนต์กระบะส่วนตัวยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีขาว หมายเลขทะเบียน ขไข่ ขไข่ 2590 นครสวรรค์ มุ่งหน้ากลับบ้านพัก ตนพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง โดยมีรถยนต์เก๋งจอดอยู่ในลักษณะคล้ายกับเกิดอุบัติเหตุ ตนจึงชะลอรถ จากนั้นมีชายสองคนแต่งกายคล้ายตำรวจ เดินมาหาแล้วขอให้ตนลดกระจกลง เมื่อตนลดกระจกลง ก็ถูกชายทั้งสองทำร้าย พร้อมกับลากตนลงจากรถ แล้วใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจี้ตามร่างกายของตน ตามที่เห็นอยู่ในคลิป ซึ่งตนได้พยายามสู้และดิ้นรนเพื่อหนีเอาตัวรอด แต่ก็สู้ไม่ได้ และมาถูกชายฉกรรจ์ทั้งสอง มัดมือมัดเท้าและอุ้มตนขึ้นไปรถยนต์ของตน ด้วยการเอาไปไว้ที่เบาะหลัง จากนั้นชายฉกรรจ์ได้ช่วยกันยกรถจักรยานยนต์มาไว้ที่กระบะหลัง แล้วขับออกไปจากจุดเกิดเหตุทันที ระหว่างทางตนได้พยายามดิ้นเพื่อให้เชือกที่มัดมือมัดเท้าของตนหลุด จนกระทั่งมาถึงบริเวณแยกไฟแดงอนุชน ตนสามารถสลัดจากการถูกมัดมือมัดเท้าได้ และรถยนต์ได้ชะลอพอดี ตนจึงฉวยโอกาสจังหวะนั้น เปิดประตูแล้ววิ่งหลบหนีไป ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่กำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ส่วนคนร้ายทั้งสอง ได้ขับรถหนีไปทางอำเภอเมืองกาญจนบุรีอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ตนหลบหนีออกมา จึงรีบแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธามกาให้มาช่วยเหลือ โดยตนได้แจ้งให้ทราบว่ารถยนต์ของตนได้ติดตั้งอุปกรณ์ติดตาม GPS เอาไว้ เจ้าหน้าที่จึงไล่ติดตาม โดยมีแฟนของตนไปด้วย โดยสัญญาณ GPS พบว่าคนร้ายได้ขับหนีไปทางอำเภอท่าม่วง อำเภอเมือง อำเภอด่านมะขามเตี้ย แล้ววนกลับมาทางอำเภอเมือง ผ่านหน้าศาลากลาง เลี้ยวขวาเข้าซอยไปรษณีย์ มุ่งหน้าสู่ถนนสายบายพาส เลี้ยวขวาแยกไฟแดงวังสารพี มุ่งหน้าไปทางด้านตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง ไปอำเภอพนมทวน จากนั้นสัญญาณการเคลื่อนไหวจากอุปกรณ์ GPS ก็หายไป เนื่องจากคนร้ายได้แกะเอา GPS ออก เจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถติดตามต่อไปได้ แต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามจับกุมตัวอยู่
เขี้ยวเงี้ย
เพราะมันเป็นเขี้ยวสองเขี้ยวครับ
อ่า
มันมีข้างหลังด้วย
มีปืนไหมเขามีปืนไหมไม่เดี๋ยวดู
เขาบอกว่าเขามีแต่ผมไม่เห็นนะใช่เหมือนเขาพูดเฉยๆครับ
ไม่เห็นเนาะ อาจจะจับไม่ได้ อ๋อคือตอนนั้นเราถอดเสื้ออะไรใช่ไหมตอนนั้น
ครับเพราะว่าผมมีเอี้ยงที่ผมอยู่บนรถนะครับก็แบบว่า
อืม
ก็เหมือนว่าได้สองข้างพอแบบว่าได้ล็อกแบบว่าปลดได้แล้ว
อืม
แล้วก็เหมือนว่าแบบ มันก็จอดรถก่อนว่ามันไอ้รถกระบะมันมาก่อนมันก็ลงไปก่อน
อืม อืม
แล้วผมก็แบบ เห็นมันลงไปเอารถลงผมก็เลยแบบค่อยๆแกะมือเสร็จแล้วก็ค่อยๆแกะเท้า แล้วคราวนี้ผมก็นิ่งไว้ก่อนแล้วมันก็ขึ้นมาอีกมาคู่ผมอีกอะไรประมาณนี้แล้วก็พักไอ้คันรถเก๋งอะมันก็มาพอดีแล้วมันก็จอดทิ่มเข้าไป
อืม อืมอืม
แล้วไอ้นั่นก็จะลงไปมันก็เปิดประตูฝั่งคนขับทิ้งไว้แล้วก็แต่ล็อกรถไว้
อืม อืม
ครับแต่มันไม่รู้ว่าแบบอันนี้ได้
อืมแล้วทีก็ปุ๊บแล้วก็วิ่งเลย
ครับแล้วก็ตอนแรกก็ผมมาจะเอารถไปด้วยตอนมันเปิดผมก็จะปิดประตูแบบว่าแล้วก็จะไปเพราะมันสตาร์ทรถไว้ใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
ก็จะปิดประตูแล้วก็จะไปเอารถไปด้วย
อืม
มันก็เลยเห็นพอดีมันก็ บิดกุญแจก็ผมก็จะไปไม่ได้มันก็บิดกุญแจเปิดประตูแล้วก็บิดกุญแจ
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เลยกระโดดลงรถแล้วมันก็เตะผมมาอีกทีแล้วผมก็เลยวิ่งไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่บริเวณนั้นนะ
อ่า
ไปขอความช่วยเหลือเขา
ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านก๋วยจั๊บครับ ตรงสามแยกตรงแยกอนุชนเลยอะครับ
ครับตรงสี่แยกใช่
สี่แยกเลย
ใช่
มีร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
ครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
ตอนนี้เป็นไงเราไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ครับแจ้งความตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่า เขาก็แบบว่าสอบปากคำเรียบร้อยแล้วครับแล้ว
ตำรวจเขาว่าไงนะครับเป็นตำรวจจริงไหมเบื้องต้น
เขาไม่ใช่ว่าตำรวจจริงครับน่าจะเป็นตำรวจปลอมมากกว่าน่าจะเกครับเพราะว่า
อืม
มันไม่เชิงเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเอารถไปไหนเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ตามไล่ล่านะครับตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นรถมี
ไม่รู้ ไม่รู้เถอะ
GPS อยู่แฟนก็ไปกับตำรวจที่เขาตามไปเขาก็ตามไป
อืม ตาม GPS อ่าแล้ว
แล้วมันก็เหมือนว่าไปแกะ GPS แล้วก็ป้ายทะเบียนออกช่วงกลางทาง
แกะ GPS กับป้ายทะเบียนทิ้งอ๋อ
ใช่ครับแล้วตอนนี้มันก็ไม่รู้
เข้าไปไหน
ขี่ไปไหนแล้วเพราะว่าดูในแอปรถก็ยังสตาร์ทอยู่ยังขี่ไปเรื่อยๆอยู่ครับ
อืม
แต่แบบเราไม่รู้ว่าจุดรถเราอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันถอด GPS ออก
อืม เรารู้จักไหมครับรู้จักกับไอ้สองคนนี้ไหมจริงๆไม่เคยเลย
ไม่รู้ครับ ใช่เพราะว่าผมไม่เคยเห็นหน้าจริง
แสดงว่าน่าจะเป็นการดักสุ่มชิงทรัพย์เลยนะไม่ใช่เรื่องขัดแย้งอะไรส่วนตัวกับเรา
ครับไม่มี
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน